เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะอยู่กับผมแสตมป์ GameTv นะเฮ้ยวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ใน part ที่ 18 กันแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเลยก็ ขออภัยนิดนึงนะก็ตกนิดนึงสำหรับเกม Minecraft ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร เดี๋ยวกลับมาต่อหลังจากคลิปที่แล้วกันเลยนะเพิ่มเติมคือเราสร้างบ้านสร้างเมืองมาเยอะมาก นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนเลยนะ เห็นท่านผู้ชมจำป่านั้นได้ปะที่เราขึ้นไปตัดไม้กันเมื่อ part ที่แล้ว ที่ part ที่เราเดินไปหาอะไรวะขนแกะกันนะ เห็นไหมป่าข้างบนนู้นนะ จะบอกได้เลยมันจะไม่เหลืออีกละอันนี้คือน่าจะเป็นกลุ่มนักเดินทางนะอันนี้คือผม เห็นที่แรกมาฝนตกแล้วมันตกมาข้างล่างแล้วผมพยายามสร้างบันไดหินเว้ย แล้วมันก็ตกลงไปอีก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะแต่เราจะพาขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนนี้ก็อาจจะขึ้นค่อนข้างขึ้นลำบากนิดนึงเลย ลำบากหน่อยลำบากหน่อยมาแล้วนี่ครับโล่งแล้วนี่ก็คือบ้านของผมนั่นเอง หน้าจอค่อนข้างที่แบบจะลื่นเลยนะเนี่ยแบบมันสายนิดเดียวนี่มันโอ้โห สายนิดเดียวนี่มันไปทั้งหมดเลยนะแบบ ค่อนข้างจะลื่นๆหน่อยๆนี่ก็คือบ้านของเราเอง ที่ต้องสร้างปิดไอ้ข้างหน้านี้ไว้เพราะว่าเรายังไม่ทันได้ทำประตูนะเราต้องสร้างปิดข้างหน้าไว้ก่อน อ้าวมืดซะแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมืดแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะเรามีที่นอน เราก็มีเนื้อแกะเหมือนกันนะนี่อันนี้คือขนแกะที่เราไปฆ่ากันมานะฮะนี่ เยอะมากส่วนเนื้อก็อยู่ที่เตาข้างล่างนะครับ อยู่ในเตาตรงนู้นเดี๋ยวมืดแล้ว มืดแล้ว ไอ้ป่าตรงนี้ก็หายไปหมดเลยนะครับเหลือแต่มา ไอ้ตรงนู้นก็เราจะปลูกไว้สักนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ทางหลังเหวตรงนั้นจะเป็นทางผ่านของน้ำตก มืดละ นอนแล้วนอน ต้องนอนอย่างไวแล้วตอนนี้เราอยู่แบบ ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่เราอยู่แบบข้างนอกเลยโดดแบบข้างนอกบ้านเลย ต่อกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเอาที่นอนย้ายเข้าไปในบ้านของเรานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็คือบ้านของเรา อาจจะเรียบง่ายหน่อยๆ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่เดี๋ยวพื้นบ้านเราว่าจะทำใหม่อยู่เหมือนกัน เราใช้เป็นไม้ขาวใช่ไหมไม่เป็นไรใช้ไม้โอ๊กทำเป็นพื้นบ้าน ขนแกะเราเยอะซะเหลือเกิน อันนี้เมล็ดพันธุ์เดี๋ยวว่าจะทำฟาร์มหน้าบ้านนะเมล็ดพวกเมล็ดพันธุ์ต่อไปเราต้องขุดพื้นก่อนเลย ปกติแล้วเราจะใช้พวกขุดครับมันจะเร็วมากเราทำแบบพวกทางเดินได้เลยนะ ก็ขอขอบคุณสำหรับ1,000 subscribe กันด้วยนะเฮ้ยโอ้โหตกใจแม่งเอ้ยโอ้ย วัวเข้ามาในบ้านแม่งตกใจ เข้ามาทำไม สงสัยอยากจะตาย เข้ามาให้เราจับกินแบบนี้เนี่ย โอ้โหใจหายแวบเลยเมื่อกี้แม่ง ฮะฮะ อ่ะขุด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  ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็จะวางพื้นพื้น ไม่กินไม่โดน ไม่โดนสักที ก็หน้าจอแบบนี้ก็สำหรับในมือถือก็ค่อนข้างสำหรับผมนะอาจจะเล่นยากไปหน่อยแต่เพื่อ อรรถรส ของท่านผู้ชมก็ต้องเล่นเป็นลูกศรแบบนี้เป็นตัวเล็งแบบนี้เลย เรียบร้อยจะกระตุกไปใส่นี่ จะกระตุกไปไหน เริ่มเป็นบ้านแล้วใช่ไหม เริ่มเป็นบ้านแล้ว ขุดขุดขุดต่อไป ขุดต่อไปเลย โอเคเราต้องเก็บดินหน้าประตูหน่อย มันดูแบบ professional หน่อยนึงนะต้องเก็บตรงหน้าประตูด้วย ขุดขุดต่อไปเลย ดูไว้ว่าเราจะวางแผนทำอะไรต่อไป สำหรับหน้าบ้านเรานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่อย่างแรกเลยเราต้องมีฟาร์มนะครับเอาไว้ทำอาหารส่วนตัวกันนั่นเอง สำหรับคลิปที่แรกคิดว่าเอาชีวิตรอดนี่น่าจะเล่นยาวๆแหละ เล่นไปถ้าผู้ชมไม่ถ้ายังมีคนอยากดูอยู่ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่เหมือนกับไอ้พวกโปรเจกต์ที่ผ่านมาแล้ว แต่โปรเจกต์เอาชีวิตรอดนี่รู้สึกว่าจะเป็นการที่เริ่มต้นใหม่บ่อยมากอันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มต้นใหม่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ ครั้งที่แล้วก็ เล่นคนเดียวครั้งที่สองก็น่าจะเล่นกับน้องนี่ครั้งที่สามอีกแล้วนะ เปิดโลกใหม่บนยอดเขาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่นอนเลยไม่ทำสีนี่หว่ามีวัวตรงนู้นสองตัวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่าจะมีแยงมุมอยู่แต่ว่าเราต้องการใยที่มันเยอะกว่านี้เพื่อจะทำเชือก ใช่ไหมมันเชือกนี่มันทำจากอะไรบ้าง ใยแมงมุมไหม กับสลาม หรือเปล่าวะไม่รู้แต่สลามอ่ะต้องใช้แน่ๆได้ใช้แหละ เพราะจำได้ เลยครับแบบ น่าจะเป็นเอาชีวิตรอดครั้งก่อนมั้งที่แบบจะทำเชือกแล้วแม่งไม่มีสลาม น่าจะใช่นะน่าจะมีสลามผสมด้วย จำไม่ค่อยได้เหมือนกันไม่เล่นนานมาก Minecraft นี่รู้สึกว่าตั้งหายไปกี่เดือนแล้วเนี่ยจะปีนึงแล้วหายไป10 กว่าเดือน ก็ไม่ได้เล่นเลยแล้วกลับมาก็แบบโอ้โหเพิ่งโหลดกลับมาสดๆด้วย โอ้ยหน้าจอนี่มันช่างไหลลื่นเหลือเกิน เดี๋ยวให้มันลื่นขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูนะครับขยับนิ้วนิดเดียวนี่ไปนู่นเลยโอ้โห ก็ถึงมันบอกก็เลยเป็นอะไรที่ลื่นๆหน่อยๆเมื่อก่อนเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่น Minecraft นะเพราะว่าเล่นแรกๆมันรู้สึกว่าเวียนหัวมาก โต๊ะครับของเรา ประตูอยู่ไหนประตู นี่ประตูจะเป็นประตูเริ่มต้นเลย ไปใส่ให้บ้านของเรา บ้านของเราก็จะดูสวยโอ้ยกระตุก กระตุกอะไรขนาดนี้นี่ ของบ้านของเราดูเป็นบ้านแล้วนะเฮ้ย อย่างแรกก็ต้อง ทำอะไรดีในนี้ อย่างแรกเลยเราต้องเอาเตียงเข้ามาก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปย้ายของที่อยู่ในเหมืองหรือจะปล่อยแบบนั้นดีวะ ว่าปล่อยแบบนั้นก็ดีนะแบบสมมุติว่าเราแบบเผื่อแบบลงไปหาแร่อะไรในอนาคตเราแบบยังมีข้างล่างอยู่ แต่ตอนนี้มันก็จะกระตุกไปใสอ่ะเอ้ย ไอ้โต๊ะคราฟนี่ผมเอาไปข้างนอกแหละเผื่อแบบเราจะมาทำอะไรแถวนี้เผื่อทำเครื่องเล่นไง ทำรถไฟเหาะหน้าบ้านอะไรแบบนี้ ใช่ไหมน้องวัว ไม่คุยกับผมเลยนะ อันนี้คือห้องนอนของเรานั่นเอง อะไรครับ ตรงนี้ ไม้นี่ รู้จักไหมโต๊ะหัวเตียงอ่ะ จะมีโต๊ะตรงหัวเตียงสำหรับวางของ วางพวกแบบ อะไรเล็กๆน้อยๆโต๊ะครับมาเลยโต๊ะครับเอาไว้ตรงไหน แถวๆนี้ดีกว่า นี่รู้สึกว่าอันนี้มันจะเหมือนกับเครื่องเลื่อยนี่ ทำมาแล้วอยู่ข้างล่าง สองอันอยู่ดีแบบแม่งไปกดโดนโอ้โหเสียเหล็กเลยแล้วที่นอนเราทำเป็นสีเทาได้ด้วยนะเนี่ย แต่เราทำมาแล้วไงขนแกะเรามีเยอะเยอะมาก อันนี้คืออีหยังหม้อเหรอ นี่มันคราฟได้เลยนี่ โอ้โหสามารถทำ อันนี้น่าจะเป็นโล่โอ้โหนี่หน้าไม้ นี่เชือกน่าจริงด้วยใช้สลามไม่เป็นไรสลามเรามีแล้ว สลามเรามีแล้ว9อันย้ายมาเรามีแล้ว2นะยังมีแล้ว2ขาด4เอ๊ะ ขาด2สิมี2ขาดอีก2การออกประตูที่โคตรจะลำบากลำบาก มา รู้สึกว่าที่เห็นต้นไม้มาแล้วตรงนี้ยังมีถ้ำอีกนี่มีถ้ำอีก แต่ไม่แต่ดูแล้วมันไม่ได้ลึกนะมันตื้น เฮ้ยผมว่าผมเห็นเหล็กอยู่ตรงนี้ นี่มันตื้น เห็นไหมมันตื้นมากเราก็จะวางไฟไว้หน่อยเพื่อป้องกันการเกิดของ monster แล้วทำไมจิ้มไม่โดน pickaxe วะ ขุดไปสิไอ้ชายขุดไป ลงไปเลย โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเราจะขึ้นตรงไหน ขึ้นมาแล้ว หมดแล้วอ่ะ ไม่มีฐานให้เลย เฮ้ยตกหลุมอีกแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เราว่าเรามีอยู่อันนี้เอานี่ดีกว่าเอานี่กบแม่งเลย เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว กบไปซะ เป็นอะไรไหมไม่เป็นไรนะ ไปละ เก็บของเก็บของเก็บของ โอ้ผมว่าผมนำหีบไว้ใส่ไม้พวกนี้ดีกว่ามันจะเยอะเกินไปละ ตั้งใจที่แรกก็ตั้งใจว่าจะเอาแค่แบบ พอสร้างบ้านนะไม่ได้ตั้งใจจะแบบเอามาล้นไม้ล้นมือขนาดนี้เนี่ยก็เลยแบบถอดแม่งไปเยอะเหมือนกัน ทำงานนอกบ้าน วันนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ย คลิปนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ทำเป็นสักสองกล่อง นี่คืออะไรนี่คือหีบนี่คือเตาเผาเตาเผาเราใช้ในบ้านเหมือนกัน อันนี้คืออะไร มันคือกลวย มันคือกลวยนั่นเองรู้สึกจะหิวแล้วเนี่ย เนื้อเราอยู่ข้างล่างด้วย เราไม่ติดตัวมาสักชิ้นไหมเนี่ย โอ้โหติดตัวมาก็ไม่มีเลย กล่องเอาไว้แถวๆนี้แล้วกัน ใช่เราต้องไปหาทราย ซึ่งเราจะเอาทรายมาทำเป็นกระจกบ้านนั่นเองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะไปหาทรายหาทราย ทรายอยู่ใส แถวนี้ไม่น่าจะมีว่ะ เอ้ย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 แถวนี้ไม่น่าจะมีเหรอนั่นไงอยู่ฝั่งนู้นนั่นเองนะทรายหา อันนี้ก็คือเป็นน้ำตกที่ผมบอกไว้นะมันจะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ผมไม่รู้ไงผมไปตัดออกแล้วแบบมาเจอตรงนี้แม่งเป็นแบบโอ้โหเป็นน้ำตกแบบต้นไม้ข้างๆน้ำตกที่แบบสวยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว เรื่องคลิปเรื่อง part หน้าแต่ทำไงต่อกับบ้านดีช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะเพื่อผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าว้าว
ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。